ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถือเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของยูเครนอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นวันที่รัฐสภาของสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตยูเครน ได้ประกาศใช้รัฐบัญญัติการประกาศเอกราชแห่งยูเครน อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต และเป็นรากฐานของการสถาปนารัฐยูเครนในปัจจุบัน การประกาศเอกราชในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่เป็นผลพวงจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ตึงเครียดภายในสหภาพโซเวียตที่กำลังจะล่มสลาย การประกาศครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากการรัฐประหารที่ล้มเหลวในกรุงมอสโก โดยกลุ่มคอมมิวนิสต์หัวรุนแรงที่พยายามจะยึดอำนาจคืนจากประธานาธิบดี มิคาอิล กอร์บาชอฟ การรัฐประหารที่ล้มเหลวนี้ได้สั่นสะคลอนเสถียรภาพของสหภาพโซเวียตอย่างรุนแรง และเปิดโอกาสให้บรรดาประเทศในกลุ่มสาธารณรัฐต่างๆ ได้พิจารณาถึงอนาคตของตนเอง กระบวนการและผลที่ตามมา ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สภาสูงสุดของยูเครนได้จัดการประชุมฉุกเฉิน และได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ประกาศใช้รัฐบัญญัติฉบับนี้ โดยในเนื้อความของรัฐบัญญัติได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ยูเครนเป็นรัฐเอกราชและประชาธิปไตย นอกจากนี้ยังได้มีการบัญญัติให้ยูเครนเป็นอิสระจากอำนาจของสหภาพโซเวียต และให้ยุติการบังคับใช้กฎหมายของสหภาพโซเวียตในดินแดนของตน อย่างไรก็ตามเพื่อให้การประกาศเอกราชครั้งนี้มีความชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ยูเครนได้จัดการลงประชามติ ผลการลงประชามติปรากฏว่ามีผู้สนับสนุนเอกราชถึง เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของประชาชนทั้งประเทศ การประกาศเอกราชของยูเครนถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เร่งให้เกิดการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เพราะยูเครนเป็นหนึ่งในสาธารณรัฐที่มีขนาดใหญ่ และมีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูง การสูญเสียยูเครนไปจึงเปรียบเสมือนการสูญเสียเสาหลักสำคัญของสหภาพโซเวียต และหลังจากการลงประชามติในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพียงไม่กี่วัน ผู้นำของรัสเซีย เบลารุส และยูเครน ก็ได้ลงนามในข้อตกลงเบโลเวชฮา เพื่อยุติการดำรงอยู่ของสหภาพโซเวียตอย่างเป็นทางการ และเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์บทใหม่สำหรับยูเครน ในฐานะรัฐเอกราชและมีอำนาจอธิปไตยอย่างสมบูรณ์